สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดอรุณราชวรารามนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับ ที่วัดอรุณนะครับ ซึ่งก็จะมีจัดกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวานี้นะครับ ตรงบริเวณลานพระพุทธปางนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก สี่โมงเย็นแล้วล่ะ จริงๆงานเขามีกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ แต่ประมาณตอนนี้ก็เริ่มได้ยินเสียงของพระสวดนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศในพิธีงานกัน วันนี้เป็นวันหยุดนะ คนก็เลยเจอเยอะเป็นพิเศษนะครับ มีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะ ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงพระสวดดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ
เสียงดีเสียงดังฟังแล้วน่าศรัทธา วันหน้านิมนต์ใหม่นะครับ
ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาในบริเวณของงานแล้วนะครับ
นิมนต์องค์ประธานยถา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
ตอนนี้ก็มีพระเริ่มสวด ทำพิธีนะครับ แล้วก็ มีประชาชนมากันเยอะแยะทีเดียวนะครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ตรงจุดนี้
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สพเพภุ
วิวาชาโต
สัมภโรโควินาศตุมาภวัตวันตรายโยน
สุขี
ที
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆงานนะครับ
กายุโก ภวสัพเพ
ยังมีจุดที่ว่าเป็นเต็นท์นะครับสำหรับให
วิวัจจันตุสัมภโร
้ ผู้มาร่วมงานได้ร่วมฟังพระสวดกันในวันนี้ด้วยนะครับ
โค วินาศตุ เตภวัตวันตรายโยน ทีกายุโกภวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนัง
สังฆรัตนัง
เตนังรัตนานังอนุภาเวนะเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตตเว
สัพ
เพเตตุนิโกสุข
ก็มีคนมาร่วมงานกันเยอะทีเดียวนะครับในวันนี้
วัต โก โห ตุ พระทาโดยกโร
มีทั้งชาวไทยและต่างชาติด้วยนะ
กัพยาเว
ต่างชาติก็ มาฟังพระสวดกันได้นะครับ
ราโส สันตุจปัตตวา
ซึ่งเขาก็มาเก็บภาพบรรยากาศกัน
อันตรายาภิวินาสันตุ ยสาชย เส
The man sitting over there and chanting.
ติตนา นาตุสัพ
ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็น วิหารน้อย
พุทธา
น่าจะใช่นะครับ ป้ายพอดีบังอยู่แต่ว่าผมเคยมาไหว้อยู่นะ ก็จะมีจุดที่เรามากราบสักการะ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินที่จุดนี้นะครับ ก็มีประชาชนมากราบสักการะท่านนะครับในวันนี้
นุภาเวนัสดา โสทีภวันตุเตภวตุสัพ
วันนี้คนค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยนะครับ
ตุสัพพะทาสัพพสังฆ
พระสงฆ์ทั้งมวลได้
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงานพุทธาภิเษกนะครับ
พระยาบทในที่อันสมควร
ในวันที่ยี่สิบแปด
และประทานจากถวาย
ธันวาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ดที่วัดอรุณราชวรารามนะครับ
สมเด็จสมเด็จพระพุทธาราม กรรมการมหาสมาคมพระใหญ่หนตะวันออก
สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ประธานสมัชชามหาคณิสร